เธอเคยรู้สึกไหม เหมือนมีอะไรบางอย่างวนเวียนอยู่รอบตัวเรา คลื่นพลังงานที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ มีสี่การเคลื่อนไหวเล็กๆ ที่ฉันค้นพบ และมันเปลี่ยนคลื่นพลังงานรอบตัวฉันไปอย่างน่าประหลาดใจ หนึ่ง. ยิ้มให้กับตัวเองในกระจก แม้ในวันที่เธอรู้สึกว่ายิ้มไม่ออกตาม เพราะรอยยิ้มนั้นจะปลดปล่อยความเศร้าที่ขังไว้ สอง. ขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เธอมี ไม่ว่าจะเป็นกาแฟอุ่นๆ หรือแสงแดดอ่อนๆ ที่ส่องเข้ามา ฉันยังมีสิ่งดีๆ อยู่ กระซิบกับตัวเองเบาๆ สาม. ฟังเสียงหัวใจตัวเองบ้าง ไม่ใช่แค่เสียงของคนอื่นที่พยายามบอกว่าเธอควรเป็นอะไร แต่เป็นเสียงที่แท้จริงจากข้างใน สี่. ปล่อยวางเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ เพราะการยึดติดคือการสร้างกำแพงพลังงานที่ปิดกั้นสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามา บางทีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจเริ่มต้นจากการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามองข้ามไป ถ้าเรื่องนี้ทำให้เธอรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ฝากกดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้เราค้นหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ไปด้วยกันนะ